ก็ชื่อนรทิพย์นะครับ ธนสารสินครับ เป็น Chief Risk Officer ของบริษัท Bitkub Online ครับผม ผมว่าหลักสูตรนี้ครับก็คือทำให้เรามีมุมมองที่ดีขึ้น เราเราต้องบอกว่าเราเข้าเรามีความเข้าเข้าเข้าใจมากขึ้นนะครับ ว่าเวลาบอร์ดเองเนี่ยเวลาเขามองในเรื่องต่างๆเนี่ยเขามีมุมมองอย่างไรนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะสามารถที่จะให้ข้อมูลเขาหรือว่าเราสามารถปรับมุมมองของเราเองในการที่จะบริหารจัดการ แล้วก็นำเสนอข้อมูลต่างๆให้กับบอร์ดได้ดีขึ้นครับ ครับสำหรับอย่าง Bitkub ออนไลน์เองอะไรเงี้ยครับเราก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นอย่างมากครับเพราะว่าคือไม่ว่าเราจะเป็นบริษัท คือต้องบอกว่าถึงแม้เราจะเป็นต้องบอกว่าเป็นผู้ผู้บริหารในรุ่นใหม่เนี่ยแต่ว่าบริษัทเองเนี่ยเป็นบริษัทที่ให้บริการกับลูกค้าทั้งประเทศนะครับฉะนั้นเราก็จะต้องมุ่งเน้นในเรื่องของการสร้างของความน่าเชื่อถือความมั่นคงและปลอดภัยนะครับให้กับลูกค้าของเรา ดังนั้นเรื่องของการกำกับดูแลการมีธรรมาภิบาลที่ดีเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆของบริษัทครับ รู้ลึกจริงครับ ต้องบอกว่าทางวิทยากรนะครับที่ที่มาสอนนะครับ ก็เป็นวิทยากรก็คือเป็นผู้ที่อยู่ในวงการนะครับ เป็นมีประสบการณ์ในการบริหารนะครับ เป็นบอร์ดเนี่ยมาหลากหลาย industry แล้วก็เป็นระยะเวลานานนะครับใช้เวลาที่เขามาเล่าเรื่องต่างๆให้ฟังเนี่ยเขาจะไม่ได้อิงตามแค่ textbook แต่เขาจะอิงตามประสบการณ์จริงที่เขาเจอมาด้วยทำให้เราแบบได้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 เข้าใจนะครับ เนื้อหาอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็ยังลึกซึ้งครับ